เราไม่ค่อยได้รับอะไรจากใครจากคนนอกเลยนอกจากพ่อแม่นะคะ แต่วันนี้เนี่ยเราได้มารับจากคนซึ่งไม่ใช่ญาติพี่น้อง เป็นคนในส่วนราชการที่เขาเล็งเห็นความลำบาก ของราษฎรเนี่ย เรามีความรู้สึกว่าเราไม่ผิดหวังเลยที่เรากดติดตาม ผู้ชายคนนี้
ก๊ะ อาซีซ๊ะ ลาเต๊ะ อดีตเคยทำงานในหน่วยงานของรัฐ และเคยช่วยเหลือสังคมมามากมาย ปัจจุบันเจ้าตัวตกงานทำให้ขาดรายได้เลี้ยงชีพ ก๊ะได้ติดต่อมาที่ผมเพื่อขอความช่วยเหลือเรื่องการก่อสร้างร้านค้าขายก๋วยเตี๋ยว ซึ่งเจ้าตัวยังขาดงบประมาณในการจัดซื้อวัสดุก่อสร้าง หลังทราบเรื่องราวและความตั้งใจของก๊ะ เราก็เดินทางมาเติมกำลังใจให้กันถึงบ้านครับ ยังไม่ได้เริ่มเลยใช่ไหมครับยังไม่ได้เริ่มเลย
ยังค่ะเนี่ยหนูเริ่มแค่มาถางแล้วก็เผา เมื่อก่อนมันเป็นป่าหมดเลยโซนเนี้ยค่ะ ค่ะ ตอนนี้มีแค่ใจแล้วก็ทีมงานที่อยากจะทำงาน ค่ะ
แต่ว่าเหมือนอุปกรณ์ตำก๋วยเตี๋ยวนี่เรามีอยู่แล้ว
มีค่ะมี
ใช่ไหมครับ
ค่ะมี
ขาดแต่ร้านใช่ไหม
ค่ะ
ก็คือ ตั้งใจที่จะเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวเนาะ
ก๋วยเตี๋ยว
แล้วก็จะดึงคนที่ตกงานน่ะ
ถูกต้องค่ะ
มาทำงานกับเราด้วย
ถูกถูก
ก็เป็นความคิด
ถูก
ที่ดีครับเนาะ
ค่ะ
ถ้าหากว่าฉันเดินเพียงลำพัง ฟังฝันคงไม่ถึงสักที ขอบคุณกำลังใจที่มี ขอบคุณนะ ถ้าหากว่าฉันยังมีเรี่ยวแรง จะทำให้ดีฉันขอสัญญา เพื่อให้คนที่เรารักภาคภูมิใจ ถ้าหากว่าฉันเดินเพียงลำพัง ฟังฝันคงไม่ถึงสักที ขอบคุณกำลังใจที่มี ขอบคุณนะ ถ้าหากว่าฉันยังมีเรี่ยวแรง จะทำให้ดีฉันขอสัญญา เพื่อให้คนที่เรารักภาคภูมิใจ ขอบคุณกำลังใจที่มี ขอบคุณนะ ถ้าหากว่าฉันยังมีเรี่ยวแรง จะทำให้ดีฉันขอสัญญา เพื่อให้คนที่เรารักภาคภูมิใจ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับ ใจของหมวดไผ่ นะคะ พี่แกทำงานด้วยใจจริงๆ ไม่ได้ทำงานเพื่อหวังผลอะไรเลยนะคะ วันนี้ทั้งวันเนี่ย <clears throat> พี่เขานัดหนูประมาณ 11 โมงเช้านะคะ จนกระทั่งว่า ตอนนี้ เกือบจะบ่าย 3 บ่าย 4 แล้ว นะคะ รอจนกว่าของจะมา แล้วก็รอจนกว่า ดินจะมาลงเนี่ย พี่เข้าใจจริงๆ พี่เขาตั้งใจรอเพื่อที่จะให้เราได้รับสิ่งที่เราขอไปอะ พูดไม่ออกแล้ว <laughs> หัวใจล้วนๆนะคะ คนไทยด้วยกันเนี่ย หัวใจสุดยอด เราไม่ค่อยได้รับอะไรจากใครจากคนนอกเลยนอกจากพ่อแม่นะคะ แต่วันนี้เนี่ยเราได้มารับจากคนซึ่งไม่ใช่ญาติพี่น้อง เป็นคนในส่วนราชการที่เขาเล็งเห็นความลำบาก ของราษฎรเนี่ย เรามีความรู้สึกว่าเราไม่ผิดหวังเลยที่เรากดติดตาม ผู้ชายคนนี้ นะคะ ในสื่อโซเชียลเนี่ย พี่เขาทำด้วยใจจริงๆ ใจล้วนๆเลยค่ะ วันนี้พี่เขารอเกือบทั้งวัน ถ้าเป็นคนอื่นอ่ะเขาคงจะนัดวันอื่น หรือไม่ก็ กลับไปแล้ว แต่ไม่ใช่ พี่เขารอให้เราได้รับของสักวันหนึ่งสัญญาค่ะ ว่าจะเป็นเหมือนหมวดไผ่ อยากจะแบ่งปัน อะไรแล้วก็ได้ที่คนรอบข้างที่เขาขาดแคลน ยินดียินดี แต่รอวันนั้นสัญญาค่ะ ว่าจะไต่ไปให้ถึงจุดนั้น แล้วก็ จะเป็นมือบนให้คนอื่นอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณหมวดไผ่ค่ะ ขอบคุณค่ะ ตั้งใจจะขายก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยจั๊บนะคะก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำใส แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวไก่น้ำใส รวมทั้งข้าวมันไก่ด้วยนะคะ แล้วก็ตกกลางคืนเนี่ยกะว่าจะขายโรตีชาชักค่ะนะคะก็ลองกันไปค่อยๆขยับกันไปนะคะ ก็ location อยู่ตรงนี้สี่แยกเศรษฐกิจ ปิยามุมังค่ะ แล้วก็กับวันนี้ ทุกคนค่ะ ฝากกดติดตามนะคะ ดูในความตั้งใจของหมวดไผ่นะคะ พี่เขาให้จริงๆ พี่เขาให้จริงๆค่ะ ขอบคุณขออนุญาต พี่เขาให้จริงๆ เป็นผู้ให้ที่ให้ด้วยใจ พี่เขาไม่ได้หวังอะไรเลย วันนี้ ได้มาสัมผัสตัวเป็นๆ ที่เข้าใจจริงๆ ใจล้วนๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะพี่
ครับผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับก๊ะนะครับเนาะ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอให้กิจการรุ่งเรืองครับมีลูกค้าเยอะๆครับ
ขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
อัลฮัมดุลิลละห์
ครับ
อวยพรให้หนูด้วยนะคะ
โอ้ คิดดีทำดีต้องได้ดีอยู่แล้วครับ
ถ้าหากว่าฉันเดินเพียงลำพัง ฟังฝันคงไม่ถึงสักที ขอบคุณกำลังใจที่มี ขอบคุณนะ